ส่วนน้อย อะไร
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ดึงเสร็จ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยหลายตัวไอ้สัตว์ไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้ย สงสัยจะต้องหนีก่อน
ตายหมด
ยิงกันบานเลยบอทอะ
ข้างบนสองตัว
ล้มหมด
ข้างหลังวะ
ตรงสะพานสะพานสะพานเห็นสะพานเนี้ยเห็นสะพานเนี้ย ขี่ปลาวานแล้วขี่ปลาวานแล้ว
ศูนย์เขียวหมด
ขี่ปลาวานไปแล้วขี่ปลาวานไปแล้ว
ไม่มีให้ยิงแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขี่ไปแล้วนะขี่ไปแล้วนะข้างในข้างในอ่ะตรงแมนอ่ะ
ในเมืองน้ำคนหนึ่ง
บ่มีกระสุน
ในเมืองน้ำในเมืองน้ำ
มี25 นัดเพื่อน
เออยิงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ตรงหัวเมืองแมน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
บินอยู่เห็นไหม
ตอนนั้นบอท ไอ้เหี้ยกระสุนนัดสุดท้าย
คนอยู่ข้างล่างเห็นไหม
เลเซอร์อยู่นั่นไง
เห็นยิงอยู่
น้ำตาขอเบ้า
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงปืนไอ้นี่กูปืนใหญ่
แต่มันยิงกูวะไอ้สัส
ตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งอ่ะอยู่ตรงกลางตีใหม่คนละ3 คนอ่ะ
ตรงไหนวะ
ตรงกูเนี่ย
อันนั้นบอทอันนั้นบอทขวานี่ขวานี่เพียบเลย
ล้มหนึ่ง
กำลังกลับไปเติม
เอ้ยเหี้ยเอ้ยสามตัวเลยอยู่ที่เดียวกัน
reload reload
กำลังกลับไปเติม
สามตัวสามตัวอยู่ตรงเสาเดียวกันเลย
มันไม่ออกมาเลยเพื่อน ส่วนน้อย อะไร
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ดึงเสร็จ
อยู่ตรงไหน
โอ้ยเฮียซากแล้ว ตัวสุดท้ายเนี่ย
บอกอยู่ให้ใจเย็นๆ
โอ้โห ยืนรอตั้งนานไม่ใจเย็นเหรอวะ
โอ้โหอยู่กับคนละหัวท้าย
ไม่ยิงก็มาดึงมันดึงเพื่อนอยู่แล้วมั้ง
ตรงนู้นก็มีไม่ใช่เอาแต่ ไอ้นี่
โอ้ยยิงเหี้ยอะไรของกูวะ
ยิงมันโดนหน่อย เด็กตัวหนึ่งเบียร์
โอ้ยไอ้เฮียตัวเดิมเลย
แม่ลีลา
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรสั่นเลยสัตว์
เว้ยไอ้เหี้ยสโคป300ไปเลยสัส สายเป็นงูเลยไอ้เหี้ย
สายดุกดิกดุกดิก
โอ้โห ถ้ามันจะรู้เร็วขนาดนี้กูยังไม่ดึงมันมาดีกว่า
ตกใจ
คน
คนตรงไหนอีกวะ
อยู่กับรถ
บวก บวกบวกได้เลย
ไอ้เหี้ย
ขับรถ
ขอเก็บปืนก่อน
ล้ม นะ บอกมีคนนะรู้ว่าความมาเคมเร็วเร็วแค่ไหน
โอ้เขายิงเข้าหัวมัน
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
มีของอะไร พิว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 ยิงกูดิ
เหี้ยเพื่อนมันอยู่ตรงศพมัน
ยิงกู ยิงกูไอ้พายิงกูเลย
เพื่อนมันอยู่ตรงศพมัน
ตรงไหนอ่ะ
ไปไหนกลับไป
อ๋อเพื่อนมาเก็บศพ
กี่ตัวเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียว
วกกลับได้มั้งเห็นตัวเดียวอ่ะ
ไม่มีอะไรขยับเลยวะยังอยู่อีกเหรออ๋อวิ่งอยู่วิ่งอยู่เห็นแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย ยิงได้ว่าฝั่งมึงอ่ะ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหลายตัวไอ้สัตว์ไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้ย
ยิงไป
ไหนเห็นตรงไหนอีกอะ
สามที
อยู่ตรงอ่ะเห็นไหมมันกลางโดม
มาไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่เห็นปะ
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สงสัยจะต้องหนีก่อน
ตายหมด
เนยไปทำอะไร
เอาชีวิตรอด หนีกอง
นั่งให้มัน
หนีกอง
แล้วตรงนี้มีแม็กเอ้ยมีปลายทองไอ้ดอน ไปเพื่อนร้อง
แล้วกูยิงรถระเบิดไปละ
ก็มาดิครับ
แล้วไปแล้ว
กูจะ
ก็มาดิเฮีย
ไปเอาอะไรเอ่ยฮะ
ก็มาดิเฮียอย่าห้าวไอ้สัตว์
ไหนวะเบียร์อยู่ไหนวะ
ติ๊กดีอยู่ไหนจะไป
ฮัลโหล
อยู่ที่เรือเนี่ยแหละ
อยู่แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้ยมา
อย่าห้าวกับพี่
ศิระเจนจาคะ
บินขึ้นบินลงอยู่นั่นน่ะเห็นปะ
เรือใหญ่เรือใหญ่สุดลำใหญ่
กำลังไปในอีก10 วิ
โอ้ย ที่หีวะ มีโหดกว่านี้ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย ข้างล่าง
โดดลงไปหาเพื่อนปะวะ
เฮ้ยไอ้ไข่มันบินตัดหน้า
เหี้ย
เออ
อยู่ในบ้านเหรอ
เนี่ยเสียศูนย์การเล็งเลย มันบินข้ามหัวไปเนี่ย
ลงยัง
เฮ้ยมีคนบินอยู่มีคนอีกมีคนอีก
แต่ว่า
มีคนอีกมีคนอีกบินน่าจะบินเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะ
ลงมา
กูติดที่อะไรวะ
อยู่นี่ตายแล้ว อยู่บนเรือเนี่ยแหละไอ้สัตว์ มียา3กล่อง ยากูล้นแล้วไอ้เหี้ย ลำเป็นจะมาล่า
เหลืออีก2 ปี
ได้ยินเสียงอ่ะ
ฝั่งนู้นเปล่า
บ้านล่างมีคนเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยนั่งไงขี่ปลามาบ้านล่างบ้านล่างบ้านล่าง ขี่ปลาวานอยู่
เห็นแล้ว
จอดจังวะ
ยัง
ขับไปยันนู่นแล้ว
เออ
ขับไปทางลิฟต์แล้ว
รู้แล้วมันขับไปนู่น
บอก
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะไส้กรอกว่ะ
ขึ้นมาขึ้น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  ขึ้นขึ้นขึ้นช้าไม่รับขึ้นขึ้นขึ้น
หลังหิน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 
เจ็บแล้วหัวแตกด้วย
เข้าเลยดิทั้งนั้นน่ะ ลิฟต์ลงเดี๋ยวจะไปด้วยกันก็ได้แล้วแต่ ไปเผชิญชะตา
นี่ไง
ไหนวะอีกตัว
สัตว์เข้าขนาดนี้
ตาย
อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
เข้าขนาดนี้คงสะดุ้งอ่ะ
มีตัวเดียวเหรอ
ตายเลย
มันมี 2ตัวแต่น่าจะตัวจริงแต่ตัวนึง
เหี้ยขี่ปลามาขนาดนี้
เมืองนี้มันเตี้ยจะตาย
ไปนู่นขี่ปลาอยู่นู่น
อยู่นู่น อยู่นู่นนั้นอยู่ไหน
นู่นอยู่ไหนวะ
แค่ที่ mark ไง mark เขียวๆว่าตรงศพเดิมที่ยิงไปเมื่อกี้เนี้
สัตว์กูหมุนนี่
เฮ้ยมันมาเป็นหุ่นยนต์เลยเพื่อน
ย เออเหลือแค่นี้แหละสองตัว
ดูดิไอ้เหี้ยว่าลุมยิงกันอะ
มันลงหุ่นยนต์เว้ยมันลงหุ่นยนต์
เอาก็ไปแย่งหุ่นยนต์แม่งสิวะ ฉลามบุกมาแล้ว
มันลงหุ่นยนต์เข้าบ้าน
ฉลามบุกแล้ว เอาหุ่นยนต์จะระเบิด ยิงไม่ให้ระเบิดไปเลยแล้วกันไอ้สัตว์
อยู่ในบ้านเหรอ
yes อะไรอะไร ออกมายิงกูก่อนแท้
โอ้ยตัวนึงอยู่ตรงนู้นแหละไอ้เหี้ยเพราะกูเห็นมันแวบๆ
ลงมายิงกูก่อนแท้ๆส้นตีน
มีตรงเขาคนนึง
ขี่ปลาวานไปอ่ะ
อยู่ตรงลิฟต์เหรอ
เออมันมีคนเดิน
ตรงลิฟต์มีคนเดินตรงลิฟต์มีคนเดิน
เออมาแล้วเนี่ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ตาย
สัตว์เอ้ยวิ่งไปวิ่งมา